สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพริมสุทธิพรบุญช่วยในรายการ Global Village รายการที่จะพาคุณไปเปิดโลกในมุมมองใหม่ที่แตกต่างค่ะ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมากระแสนิรโทษกรรมในบ้านเรามาแรงเหลือเกินค่ะ ทั้งสุดซอยทั้งเหมาเข่ง บางคนก็สนับสนุนบางคนก็คัดค้าน ซึ่งในต่างประเทศเหตุการณ์ในลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน เราจึงขอหยิบยกบทเรียนจากต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวมานำเสนอ เพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกับการนิรโทษกรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ เริ่มกันที่ช่วงแรกของรายการใน The Villager ค่ะ หลายครั้งที่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงในประเทศ ทั้งการรัฐประหารหรือการปราบปรามประชาชนของภาครัฐ ผู้สั่งการหรือรัฐบาลที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นั้นๆ มักจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมตัวเองและคณะ เพื่อให้กฎหมายไม่สามารถเอาผิดและลงโทษพวกเขาได้ โดยกฎหมายฉบับนี้ทำให้บรรดาผู้นำประเทศ และนักการเมืองทั้งหลาย รอดพ้นจากความผิดไปได้อย่างลอยนวล คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติมีมติชัดเจน ว่าการนิรโทษกรรมอย่างเวียงแหให้กับทุกฝ่าย โดยไม่มีเงื่อนไข เป็นสิ่งที่ขัดกับกฎหมายระหว่างประเทศ ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและสิทธิพลเมือง เพราะเป็นการสร้างวัฒนธรรมแห่งการลอยนวลที่ทำให้กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ เป็นการทำลายหลักนิติรัฐ และยังเป็นการพรากสิทธิของเหยื่อในการได้มาซึ่งความยุติธรรมด้วย คำพูดดังกล่าวอาจดูเป็นหลักฐานที่สวยหรู แต่นี่คือหลักความจริงที่เป็นสิ่งสากลที่หลายประเทศควรยึดถือปฏิบัติตาม ในยามที่ประเทศเดินมาเจอกับทางแยก ที่จะต้องเลือกเอาระหว่างการเอาผิดและลงโทษ คณะบุคคลที่อยู่เบื้องหลังการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงหรือปราบปรามประชาชนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล หรือจะนิรโทษกรรมให้แก่คนเหล่านี้ และปล่อยให้เหตุการณ์ในอดีตผ่านเลยไป เพื่อเดินหน้าสร้างความปรองดองในประเทศ หลายประเทศในโลกนี้ล้วนเคยผ่านทางแยกเหล่านี้มาแล้วทั้งสิ้นค่ะ ซึ่งบางประเทศนั้นผู้ที่ก่อเหตุปราบปรามประชาชน นอกจากจะไม่ถูกเอาผิดแล้ว พวกเขายังออกกฎหมายเพื่อล้างผิดให้กับตนเอง และคณะอีกด้วย บางคนอยู่รอดมานานหลายสิบปี ก่อนที่จะถูกรื้อคดี และมาขึ้นศาลตอนแก่ แต่กับกรณีของหลายประเทศในละตินอเมริกานั้นเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ากฎหมายนิรโทษกรรมได้ช่วยให้หลายคนพ้นผิดจากการกระทำอันเข้าข่ายละเมิดสิทธิมนุษยชนหลายประการยกตัวอย่างเช่นประเทศอุรุกวัยที่อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลเผด็จการทหารนานนับสิบปี ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก หลังการรัฐประหารมีการใช้กำลังเข้าปราบปรามประชาชนอย่างหนักขณะเดียวกันก็มีประชาชนอีกกว่า สองร้อย คนที่สูญหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวสิ้นสุดลงรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งได้พยายามออกกฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อเว้นโทษให้กับทหารและหน่วยงานด้านความมั่นคงที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุรุนแรงหลังการรัฐประหารทำให้ผู้ก่อเหตุทั้งหลายยังคงรอดพ้นความผิดมาจนถึงปัจจุบันซึ่งแม้ว่าจะมีความพยายามล้มกฎหมายนี้มาแล้วหลายครั้งแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จขณะที่ผู้พิพากษาผู้รับผิดชอบคดีที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวหลายคดีก็ถูกสั่งย้ายแบบไม่รู้ตัวอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายพยายามต่อสู้เรียกร้องความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในอุรุกวัยโดยเร็วที่สุดแม้ว่าความหวังยังดูเลือนลางอยู่ก็ตาม แม้ว่าหลายประเทศจะมีการผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมล้างผิดผู้นำที่เกี่ยวข้องกับการก่อรัฐประหารแต่ยังมีอีกหลายประเทศที่ปฏิเสธละเว้นโทษให้กับบุคคลเหล่านี้ในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ที่ผ่านมามีผู้นำคนใดบ้างที่ถูกลงโทษจากข้อหาดังกล่าวไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นายอัลเบร์โต ฟูจิโมริ อดีตประธานาธิบดีเปรู เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนของผู้นำประเทศที่ถูกลงโทษ แม้พยายามจะผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมตนเอง และผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีละเมิดสิทธิมนุษยชน จากการปราบปรามกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ในช่วงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้ากฎหมายนิรโทษกรรมดังกล่าวเข้าข่ายที่เรียกว่าเหมาเข่งหรือสุดซอย ซึ่งเป็นการตัดความหวังของครอบครัวเหยื่อการสังหารหมู่ การอุ้มฆ่า และการทรมานนับพันคน นายฟูจิโมริถูกดำเนินคดีฐานอยู่เบื้องหลังการบงการสังหารหมู่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบห้า ราย รวมถึงโทษที่พัวพันกับการอุ้มฆ่านักข่าวและนักธุรกิจอีกสองราย หลังจากที่เขาลงจากอำนาจ และเปรูลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งทวีปอเมริกาโดยศาลสิทธิมนุษยชนแห่งทวีปอเมริกาตัดสินว่ากฎหมายนิรโทษกรรมของนายฟูจิโมริขัดต่อเจตนารมณ์ของอนุสัญญาจึงประกาศให้เป็นโมฆะ นายฟูจิโมริถูกจับตัวได้ในชิลี แล้วส่งกลับไปยังเปรูในฐานะผู้ร้ายข้ามแดน ก่อนถูกตัดสินจำคุก สามสิบเอ็ด ปี และเป็นประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งคนแรกของเปรูที่ถูกจำคุก ส่วนที่เกาหลีใต้รัฐบาลของนายชอนดูฮวานได้ผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับผู้นำรัฐบาลและกองทัพเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีก่อน แต่หลังจากที่เขาลงจากอำนาจไปได้ สิบหก ปี รัฐบาลของนายคิมแดจุงได้ประกาศลบล้างกฎหมายนิรโทษกรรมดังกล่าวทำให้นายชอนต้องขึ้นศาลและถูกลงโทษจำคุกตลอดชีวิตในข้อหาละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรงหลายกรณีพร้อมถูกยึดทรัพย์ สองแสนสองหมื่น ล้านวอนในข้อหาคอร์รัปชัน พลเอกออกุสโต ปิโนเช่ อดีตผู้นำชิลีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยออกกฎหมายนิรโทษกรรมตนเองก่อนลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แต่ในอีก หก ปีต่อมาคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งทวีปอเมริกาก็ระบุว่ากฎหมายนิรโทษกรรมของพลเอกปิโนเช่ขัดกับอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งทวีปอเมริกาจึงถือเป็นโมฆะ พลเอกปิโนเช่ถูกจับกุมตัวที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษแล้วถูกนำตัวไปคุมขังไว้ในเรือนจำนานหนึ่งปีครึ่งโดยทางการชิลีและสเปนต่างร้องขอให้อังกฤษส่งตัวเขาไปดำเนินคดีในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนแต่ในที่สุดพลเอกปิโนเช่ก็เสียชีวิตลงก่อนถูกตัดสินความผิดแม้กระนั้นประวัติศาสตร์ก็ได้จารึกชื่อของเขาไว้แล้วว่าเป็นหนึ่งในอาชญากรที่เป็นศัตรูของมนุษยชาติ
สำหรับช่วง Onwards วันนี้เราขอพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการนิรโทษกรรมที่ไม่ได้มีแต่คำว่า amnesty แค่เพียงคำเดียวเท่านั้นจะเป็นคำว่าอะไรบ้างไปติดตามได้จาก Onwards ค่ะ ช่วง Onwards วันนี้เราขอนำเสนอคำว่า amnesty ที่หมายถึงการนิรโทษกรรม การอภัยโทษหรือลดโทษ คำนี้เป็นได้ทั้งนามและกริยา โดยคำศัพท์อื่นๆที่มีความหมายคล้ายกับ amnesty ก็คือคำว่า pardon และ absolution ที่แปลว่าการให้อภัยและนิรโทษกรรมทั้งคู่ค่ะ แต่จะต่างกันตรงที่ pardon คือการให้อภัยในความผิดที่เป็นที่รับรู้ และเป็นการกระทำที่ชัดเจน แต่ absolution จะเป็นการให้อภัยในความหมายแบบกว้าง ทั้งความผิดที่เป็นที่รับรู้หรือไม่เป็นที่รับรู้ก็ได้เหมือนกันค่ะ พักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปชมคุกสุดหรูที่มีเอาไว้ขังผู้นำระดับสูงของจีน รวมถึงวิธีการที่ใช้สำหรับการล้างผิดให้กับบรรดาผู้นำทั้งหลาย จะเป็นอะไรบ้างนั้นกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
มูลนิธิไทยคมเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต
กลับมาสู่ช่วงที่ สอง ของรายการใน The Cultural Square ค่ะ ที่ผ่านมารัฐบาลต่างๆในโลกใช้วิธีการต่างๆกันในการนิรโทษกรรม หรือล้างผิดให้กับกลุ่มบุคคล แต่ละวิธีก็ได้รับการยอมรับต่างกัน ในช่วงนี้เราจะพาไปดูกันว่ากลวิธีการล้างผิดนั้นมีรูปแบบใดบ้าง รูปแบบใดที่เป็นที่ยอมรับ และรูปแบบใดที่ถูกนานาชาติประณาม
การล้างผิดผู้มีอำนาจที่ก่ออาชญากรรมสามารถทำได้หลายวิธี หนึ่งก็คือการแทรกแซงศาลให้ตัดสินยกฟ้องตัวเอง แต่จุดอ่อนของวิธีนี้คือผู้ต้องหาต้องถูกไต่สวนในศาลในฐานะจำเลย ซึ่งจะเป็นที่จับตาของสาธารณะ และคำให้การของจำเลยก็จะถูกนำไปวิเคราะห์วิจารณ์อีกมาก นอกจากนี้คำพิพากษาที่ขัดกับหลักฐานยังจะถูกประณามอีกไม่รู้จบ การล้างผิดวิธีที่สองคือการตั้งคณะกรรมการค้นหาความจริงขึ้น โดยเลือกกรรมการที่เป็นคนของฝ่ายตนเองเข้าไปฟอกความผิดให้ วิธีนี้ถูกใช้ในศรีลังกา ประธานาธิบดีโคตพยาราชปักษา ตั้งคณะกรรมการเรียนรู้บทเรียนเพื่อความปรองดอง ขึ้นมาสืบสวนความจริง แต่คณะกรรมการนี้ก็ถูก ยู เอ็น และองค์กรสิทธิมนุษยชนนานาชาติ ประณามว่าฟอกความผิดให้กับรัฐบาลและนายราชปักษาโดยละเลยที่จะพูดถึงอาชญากรรมสงครามโดยเจ้าหน้าที่รัฐ วิธีล้างผิดแบบที่สามคือการออกกฎหมายนิรโทษกรรมตัวเอง วิธีนี้เคยเป็นที่นิยมในประเทศที่ปกครองด้วยระบอบเผด็จการในช่วงกลางถึงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ตัวอย่างเช่นนายชอนดูฮวาน ผู้นำเผด็จการของเกาหลีใต้ นายอัลเบโตฟูจิโมริ ผู้นำเผด็จการของเปรู และพลเอกออกุสโตปิโนเช่ ผู้นำเผด็จการชิลีนอกจากนี้ยังถูกใช้โดยคณะรัฐประหารในหลายประเทศทั่วโลก รวมทั้งไทย แต่จุดอ่อนของวิธีนี้ก็คือเมื่อรัฐบาลพลเรือนเข้มแข็งพอ ก็อาจแก้รัฐธรรมนูญเพื่อลบล้างผลของการนิรโทษกรรมตัวเองได้ วิธีล้างผิดแบบที่สี่คือการออกกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่ง หรือ Blanket Amnesty ประเทศที่เคยใช้วิธีนี้มาแล้ว ได้แก่บราซิลเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เลบานอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เอลซัลวาดอร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และอัฟกานิสถานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จุดเด่นของวิธีนี้คือการนิรโทษกรรมโดยไม่ต้องระบุตัวผู้กระทำผิดดังนั้นเหล่าผู้มีอำนาจที่กระทำผิดจึงสามารถพ้นผิดได้ โดยที่ตัวเองไม่จำเป็นต้องแปดเปื้อนในฐานะจำเลยด้วยซ้ำ ปัจจุบันวิธีล้างผิดทั้งสี่วิธีที่กล่าวมานี้มักถูกนานาชาติต่อต้านอย่างรุนแรง และที่ผ่านมาหลายประเทศที่ทำเช่นนี้ก็ถูกกดดันจนต้องยอมออกกฎหมายลบล้างการนิรโทษกรรมในภายหลัง และดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดย้อนหลัง การล้างผิดรูปแบบเดียวที่นานาชาติยังรับได้อยู่บ้าง คือการนิรโทษกรรมหลังจากหาความจริง และระบุตัวผู้กระทำผิดแล้ว และยังต้องนิรโทษโดยมีเงื่อนไขอย่างเข้มงวด เช่นในแอฟริกาใต้ คณะกรรมการค้นหาความจริงและการปรองดอง ตั้งเงื่อนไขนิรโทษกรรม ว่าผู้ที่จะได้รับนิรโทษต้องยอมสารภาพและเปิดเผยข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำผิดอย่างหมดจด นอกจากนี้ยังต้องแสดงความสำนึกผิดและขอขมาเหยื่อหลังจากนั้นคณะกรรมการจึงจะปรึกษากับเหยื่อแต่ละราย แล้วออกนิรโทษกรรมให้เป็นกรณีไป
ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้นำถึงแม้ว่าจะทำผิดแต่ก็มีกระบวนการลงโทษลำบากยากเย็นและแม้ว่าจะนำตัวมาลงโทษได้แล้วผู้นำบางคนก็ยังมีอภิสิทธิ์ได้อยู่ในเรือนจำที่แสนจะสะดวกสบายเพียบพร้อมไปด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกเรือนจำสำหรับผู้นำที่ว่านี้จะหรูหราแค่ไหนไปชมได้เลยค่ะ
จีนได้ชื่อว่าเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ที่ต่อต้านระบบชนชั้นศักดินา แต่จริงๆแล้วในสังคมจีนก็ยังมีการแบ่งชนชั้นและการใช้อภิสิทธิ์ของสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์และลูกหลานวงวานว่านเครือ จนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่านักการเมืองจีนยุคนี้ทำตัวไม่ต่างจากราชวงศ์จีนในอดีต เรื่องของชนชั้นไม่ได้แบ่งกันเฉพาะในโลกของการใช้ชีวิตปกติเท่านั้น แม้แต่ในเรือนจำที่นักโทษทุกคนดูจะไม่มีชะตากรรมต่างกันมากนัก จีนก็ยังแบ่งชนชั้น โดยมีการตั้งคุกสุดหรูไว้คุมขังนักโทษการเมืองโดยเฉพาะ ไม่ต่างจากราชวงศ์ในอดีตที่ต้องมีคุกเย็นไว้ขังเชื้อพระวงศ์ที่ทำผิดกฎมนเทียนบาน คุกชิงเฉิงคือชื่อของเรือนจำสุดหรูแห่งนี้ ที่นี่ตั้งอยู่คู่กรุงปักกิ่งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด รายล้อมด้วยกำแพงคอนกรีตหนามั่นคง สูงถึง ห้า เมตร และเดินลวดหนามที่มีกระแสไฟฟ้าแรงสูง แต่ถ้าคนเดินผ่านไปผ่านมาและถามว่าที่นี่มีไว้ทำอะไร ก็จะได้รับคำตอบว่ามันคือวิทยาลัยกีฬา ทางทางที่ดูยังไง ที่นี่ก็ไม่เหมือนสถาบันการศึกษาสักนิด แต่อย่าให้กำแพงสูงน่ากลัวหลอกตาคุณ เพราะภายในคุกชิงเฉิง เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องออกกำลังหรือสนามเทนนิส ส่วนห้องขังของนักโทษระดับสูง ก็แทบไม่ต่างจากโรงแรมห้าดาว มีทั้งเตียงหนานุ่ม โซฟาและห้องน้ำในตัว แถมนักโทษยังได้สิทธิ์ในการดูโทรทัศน์ อ่านหนังสือพิมพ์ และได้ใส่เสื้อผ้าที่ครอบครัวจัดหามาให้ ไม่ต้องใส่ชุดนักโทษตามปกติเรียกได้ว่าการถูกขังคุกสำหรับชนชั้นสูงจีน จะสิ้นก็สิ้นเพียงแค่อิสรภาพ ไม่ได้สิ้นความสะดวกสบายในชีวิตไปด้วย นักการเมืองและนักโทษระดับเอลิสที่เคยถูกคุมขังที่นี่มีตั้งแต่เจียงชิงภริยาของประธานเหมาเจ๋อตุงรวมถึงปันเชนลามาที่สิบผู้นำทางจิตวิญญาณของทิเบต และล่าสุดผู้ที่ถูกคาด หมายว่าจะได้เข้ามาเป็น
Last week,
สมาชิกใหม่ของคุกสุดหรูแห่งนี้
Chinese Communist Party politician Bo Xilai
ก็คือป๋อซิ ไหล
was expelled from the party,
อดีตนักการเมือง ดาวรุ่งของ
and it was announced that he would corruption
จีนที่ก่อคดีอื้อ ฉาวจนถูกปลดจากตำแหน่งเมื่อปีที่แล้ว
and, quote, in a
แต่เรื่องน่าเศร้าก็คือไม่ใช่นักโทษทุกคนในคุกชิงเฉิงที่จะได้รับการปรนนิบัติอย่างดีเหมือนมาพักผ่อนในรีสอร์ทเพราะ
这家隶属于北京市政府的招待所，四周环。
Also believed to be a prison.
นอกจากนักการเมืองและอดีตสมาชิก พรรคคอมมิวนิสต์ระดับสูง
A former detainee at Qincheng Prison has told Bloomberg Businessweek
นักโทษการเมืองคนอื่นๆที่ถูกจับ เพราะต่อต้านรัฐบาลจีน
that senior officials held there live in
ล้วนต้องใช้ชีวิตอย่างนักโทษปกติท่ามกลางสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีอยู่ทั่วไปภายในคุก
在一定限制下探视。
ซึ่งจะว่าไปแล้วก็เหมือนเป็นการลงโทษทางจิตใจอย่างหนึ่งที่ตอกย้ำให้นักโทษการเมืองเหล่านี้เข้าใจว่า
薄安全保卫由中共中央纪委局负责。报道说，一旦薄熙来被移送司法，
ในประเทศจีนผู้จงรักภักดีต่อพรรคคอมมิวนิสต์จะได้รับความกรุณาจนกว่าชีวิตจะหาไม่และผู้ที่ต่อต้านพรรคก็จะถูกลงโทษจนกว่าชีวิตจะหาไม่เช่นเดียวกัน
很可能会被转到秦城监狱。
คุกชิงเฉิงไม่ได้หรูหราเฉพาะสถานที่เท่านั้น แต่ความหรูหราอลังการยังรวมถึงอาหารที่ใช้เสิร์ฟบรรดานักโทษบรรดาศักดิ์ด้วย เมนูในคุกชิงเฉิงต่างจากคุกทั่วไปอย่างไร ไปติดตามได้จากช่วง Global Dish ค่ะ
ว่ากันว่าเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเสมอสำหรับชาวจีน เพราะฉะนั้นคงไม่ต้องแปลกใจนะคะที่ชีวิตหรูหราของผู้นำตกอับในคุกชิงเฉิงไม่ได้สะดวกสบายเฉพาะในด้านที่พักและกิจกรรมสันทนาการครบครันเท่านั้น แต่เรื่องอาหารการกินก็ไม่ขาดตกบกพร่องเช่นกัน อาหารสำหรับนักโทษระดับไฮคลาสในคุกชิงเฉิงใช้งบประมาณมากกว่าอาหารนักโทษทั่วไปถึงสี่เท่าและราคาสูงกว่าเงินเดือนของชาวจีนผู้หาเช้ากินค่ำถึงสองเท่านอกจากนี้พ่อครัวส่วนใหญ่ในคุกยังเคยทำงานให้โรงแรมระดับห้าดาวมาก่อนเพื่อให้สามารถปรุงอาหารได้ถูกใจบรรดาสมาชิกพรรคระดับสูงผู้เคยชินแต่กับอาหารชั้นเลิศ เมนูในคุกชิงเฉิงประกอบด้วยนมสดในตอนเช้าและมีซุปรวมถึงเมนูเนื้อสัตว์หลากหลายชนิดให้เลือกในตอนกลางวันและเย็นอาหารจะปรุงอย่างพิถีพิถันแตกต่างอย่างฟ้ากับเหวเมื่อเทียบกับอาหารของนักโทษการเมืองชั้นล่างที่ได้กินเพียงขนมปังข้าวโพดกับผักต้มเป็นอาหารเช้าส่วนกลางวันและเย็นก็มีเพียงข้าวกับผักหรือก๋วยเตี๋ยวเท่านั้น
ไปพักกันอีกครั้งนะคะ ช่วงหน้าใน The Warehouse เราจะไปดูเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ใช้สำหรับการควบคุมตัวนักโทษกัน กลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
ดิวตี้ฟรีช็อปลุ้นล้านที่ King Power Duty Free ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการใน The Warehouse ค่ะ การควบคุมนักโทษเป็นกระบวนการที่ต้องใช้งบประมาณสูง ตั้งแต่การออกแบบและก่อสร้างเรือนจำ ตลอดจนการจ้างผู้คุมจำนวนมาก ปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่คอยเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ และช่วยลดค่าใช้จ่ายในการควบคุมตัวนักโทษลงไปได้เยอะ ไปติดตามเรื่องนี้ได้เลยค่ะ
การควบคุมนักโทษเป็นหนึ่งในกระบวนการที่ถูกพัฒนาเรื่อยมาในแต่ละยุคสมัย และเมื่อเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าขึ้น ก็มีการพัฒนาเครื่องมือควบคุมนักโทษ เพื่อแบ่งเบาภาระผู้ปฏิบัติหน้าที่ในเรือนจำ ตลอดจนช่วยลดงบประมาณในการสอดส่องตรวจตราผู้ต้องขังด้วยเรือนจำในยุคแรกที่โดดเด่นเรื่องการสอดส่องตรวจตรานักโทษ คือคุกแพนอปติคอน ออกแบบโดยเจเรมีเบนทรัม นักปรัชญาชาวอังกฤษเมื่อปลายคริสตศตวรรษที่ สิบแปด และถูกวาดเป็นแบบร่างในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบสี่ ซึ่งได้ถูกประยุกต์ใช้สร้างเป็นเรือนจำหลายแห่งในเวลาต่อมา หัวใจของคุกเพนอปติคอน คือการทำให้นักโทษรู้สึกถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลาจนไม่กล้าทำผิด เป็นการประหยัดงบจ้างผู้คุมวิธีหนึ่ง เพราะนักโทษจะไม่รู้เลยว่าในหอควบคุมมีหรือไม่มีผู้คุมอยู่ จึงไม่จำเป็นต้องจ้างเจ้าหน้าที่ประจำยามตลอดเวลา ซึ่งหลักการสอดส่องตรวจตราเช่นนี้ก็ถูกแทนที่ด้วยกล้องวงจรปิดอย่างที่พบเห็นได้ในปัจจุบัน ในเวลาต่อมาการสอดส่องตรวจตรานักโทษพัฒนาจนมีลักษณะเฉพาะเจาะจงกับตัวบุคคลมากขึ้น นั่นคือเป็นอุปกรณ์ติดตามตัว โดยใช้คลื่นวิทยุเพื่อระบุตำแหน่งของผู้ต้องขัง ผ่านกำไลข้อมืออิเล็กทรอนิกส์ สามารถระบุได้ว่าใครอยู่ที่ไหนในเวลาใด และมีรูปแบบของกิจกรรมประจำวันอย่างไรบ้างเป็นต้น เช่นตามปกตินักโทษกจะเดินผ่านจุด เอ ไปยังจุด บี ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีมาตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนแต่อยู่มาวันหนึ่งเขาใช้เวลาระหว่างทางนานผิดปกติ จุดนี้ก็จะเป็นข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่จับตานักโทษกเป็นพิเศษได้แล้ว นอกจากนี้ยังสามารถใช้ระบุตัวนักโทษที่เดินออกนอกบริเวณที่อนุญาตได้อีกด้วย ในขณะเดียวกันเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกแก่มนุษย์ก็มีลักษณะเสมือนมนุษย์ขึ้นเรื่อยๆ โดยสิ่งหนึ่งที่มาแทนที่ผู้คุมในเรือนจำสมัยนี้ก็คือหุ่นยนต์พัสดี โรโบการ์ด ซึ่งเกาหลีใต้ได้เริ่มทดลองใช้งานบ้างแล้ว โรโบการ์ดนี้มีการติดตั้งกล้องสามมิติเพื่อสำรวจรอบทิศทาง และมีซอฟต์แวร์ประเมินอารมณ์นักโทษ เพื่อคาดคะเนเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น เช่นการทะเลาะวิวาทเป็นต้น และมีแนวโน้มว่าในอนาคตหุ่นยนต์เหล่านี้จะสามารถทำงานแทนที่มนุษย์ได้โดยสมบูรณ์
หมดเวลาสำหรับ Global Village แล้วค่ะ สัปดาห์หน้าเรายังมีเรื่องราวสนุกๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย แล้วกลับมาพบกับพริมสุทธิพรบุญช่วย ในรายการ Global Village ได้ใหม่ ทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทาง True Vision ช่อง เจ็ดสิบหก สำหรับระบบ เอช ดี ทาง Voice TV และสุดท้ายทาง ดับเบิลยู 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 ดอท voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ